สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวภัทร ดอกป่าน นักศึกษาปริญญาโท สาขาการบริหารจัดการสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะมานำเสนอบทความวิชาการในหัวข้อเรื่อง The Study of Programming of Common Area for Residential Project in Retirement Community: A Case Study in Bangkok Metropolitan Area Project ในปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว และเมื่อจำนวนผู้สูงอายุมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม และโครงสร้างครอบครัวที่มีขนาดเล็กลง นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการอยู่อาศัยและความต้องการที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ โดยผู้สูงอายุที่ยังสามารถช่วยเหลือและดูแลตนเองได้ มีแนวโน้มที่จะเลือกที่อยู่อาศัยใหม่ที่มีการให้บริการและสนับสนุนผู้สูงอายุ เนื่องจากมีการวางแผนเพื่อรองรับอนาคตเมื่อดูแลตนเองได้น้อยลง ต้องการที่จะรับผิดชอบชีวิตตนเอง และต้องการอยู่ในสังคมที่มีผู้คนในวัยใกล้เคียงกัน จึงเริ่มเกิดการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยในชุมชนเกษียณอายุ หรือ Retirement Community ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะไม่พึ่งพิงหรือกลุ่ม Independent Living ขึ้นในประเทศไทย จุดเด่นของโครงการลักษณะนี้คือเป็นที่อยู่อาศัยในลักษณะอาคารชุด ที่มาพร้อมกับการบริการที่ส่งเสริมผู้สูงอายุให้ยังมีความแข็งแรง มีความกระฉับกระเฉง พึ่งพาช่วยเหลือตนเองได้ และมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม โดยพื้นที่ส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการที่อยู่อาศัย ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายของโครงการอสังหาริมทรัพย์ และยังเป็นปัจจัยที่กลุ่มคนที่กำลังวางแผนย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ในวัยเกษียณให้ความสำคัญ ดังนั้นการพัฒนารายละเอียดหรือโปรแกรมมิ่งของพื้นที่ส่วนกลาง ให้สร้างแรงกระตุ้นให้เข้าใช้งาน และสามารถตอบกับความต้องการของผู้สูงอายุ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากพื้นที่ส่วนกลางเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมการทำกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมสภาพร่างกายและจิตใจ รวมถึงส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ผู้วิจัยจึงต้องการศึกษาเพื่อเป็นข้อมูลให้ผู้พัฒนาโครงการและผู้ออกแบบสามารถนำไปพัฒนาพื้นที่ส่วนกลางเพื่อส่งเสริมความกระฉับกระเฉงและคุณภาพชีวิตที่ดี ให้ผู้สูงอายุทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้มากยิ่งขึ้น โดยมีวิธีการดังนี้ 1. ศึกษาทฤษฎีและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดกิจกรรมผู้สูงอายุ แนวคิดเกี่ยวกับการออกแบบพื้นที่กิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุ และโครงสร้างเนื้อหารายละเอียดพื้นที่ส่วนกลาง 2. เก็บข้อมูลกรณีศึกษาด้วยการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องของโครงการ และการลงพื้นที่สำรวจโครงการกรณีศึกษา โครงการที่อยู่อาศัยในชุมชนเกษียณอายุในกรุงเทพและปริมณฑล โดยเป็นที่อยู่อาศัยในแนวตั้ง จำนวน 3 โครงการ และแบ่งตามระดับการดูแลผู้สูงอายุได้เป็น 3 ประเภท 1. โครงการที่มีระดับการดูแลผู้สูงอายุระยะสั้น 2. โครงการที่มีระดับการดูแลผู้สูงอายุระยะปานกลาง และ 3. โครงการที่มีระดับการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ขั้นตอนที่ 3 เก็บข้อมูลการบริหารจัดการพื้นที่ส่วนกลางจากผู้ดูแลโครงการกรณีศึกษา ด้วยแบบสัมภาษณ์ 4 จัดกลุ่มข้อมูลและรายงานผลการศึกษารายละเอียดพื้นที่ส่วนกลางโครงการกรณีศึกษา 5 สรุปผลการวิจัย เพื่อนำเสนอรายละเอียดพื้นที่ส่วนกลางในโครงการที่อยู่อาศัยในชุมชนเกษียณอายุ ด้านกายภาพพื้นที่และด้านการบริหารจัดการ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าการมีพื้นที่ส่วนกลางที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพและความกระฉับกระเฉงในผู้สูงอายุ มีองค์ประกอบพื้นฐาน 3 อย่างได้แก่ 1. พื้นที่ที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้สูงอายุ เป็นองค์ประกอบด้านกายภาพ 2. การทำกิจกรรม และ 3. การดูแลผู้สูงอายุทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นองค์ประกอบด้านการบริการ ทั้ง 3 องค์ประกอบนี้ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เนื่องจากมีส่วนในการพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ และการเข้าสังคมในผู้สูงอายุ พื้นที่ส่วนกลางประเภทพื้นที่พักผ่อน เช่น สวน พื้นที่สีเขียว พื้นที่กิจกรรม เช่น ลานออกกำลังกายกลางแจ้ง และพื้นที่ทางการแพทย์ ได้แก่ ห้องพยาบาลพร้อมผู้เชี่ยวชาญประจำพื้นที่ เป็นพื้นที่ที่ผู้พัฒนาโครงการให้ความสำคัญ แสดงให้เห็นว่าเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่ควรมีในทุกโครงการ และพัฒนารายละเอียดพื้นที่ส่วนกลางภายใต้แนวคิดที่ต้องการสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ หรือ Senior Friendly Environment และใช้หลักการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล หรือ Universal Design ในการออกแบบเป็นหลัก แต่ทั้งนี้รายละเอียดและความซับซ้อนของพื้นที่ทางการแพทย์ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์โครงการ และความเชี่ยวชาญของผู้ประกอบการในการดูแลผู้สูงอายุ ส่วนพื้นที่บริการและสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ซูเปอร์มาร์เก็ต ถือเป็นพื้นที่รองรับ ซึ่งการกำหนดให้มีพื้นที่บริการเหล่านี้ รวมถึงพื้นที่กิจกรรมเพื่อความบันเทิงด้านต่างๆ ให้หลากหลาย จะส่งผลดีต่อโครงการ ก่อให้เกิดความสะดวกสบายและตอบรับกับชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยส่งเสริมความเป็นชุมชนของการอยู่อาศัย และใช้ชีวิตในวัยเกษียณที่ครบครันมากขึ้น การศึกษานี้มีข้อจำกัดในการศึกษาอยู่ที่ กลุ่มตัวอย่างมีจำนวนน้อย เนื่องจากโครงการ Retirement Community ในลักษณะอาคารชุดพักอาศัยในประเทศไทย ยังอยู่ในระยะเริ่มต้น และในการศึกษานี้ยังไม่ได้มีการศึกษาความพึงพอใจและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายโครงการ ดังนั้นจึงควรมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อพัฒนารายละเอียดให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในอนาคตได้มากขึ้น